สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะกวดวิชากับพี่ควายน้อยของเรายังคงอยู่ในเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารทศนิยมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็เจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วคลิปแรกของเรานะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกทศนิยมไปแล้วในคลิปนี้นะคะพี่ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการลบทศนิยมนะคะซึ่งก็ไม่ยากหรอกค่ะเดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อแรกเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลบทศนิยมเนาะ โจทย์ข้อแรกของเราในวันนี้ค่ะ เก้าจุดหกสี่ นะคะลบด้วย สามจุดสามเก้าหนึ่ง เนาะ เราก็จัดการตั้งเลยค่ะต้องเอาตัวแรกตั้งนะคือพี่จะบอกว่ามันจะมีกฎของการลบนะ A ลบ B นะคะจะไม่เท่ากับ B ลบ A มันไม่มีกฎการสลับที่การลบนะคะไม่มีมีแต่กฎการสลับที่การบวกนะโอเคเราไปเริ่มตั้งค่ะ เก้าจุดหกสี่ ค่ะลบด้วย สามจุดสามเก้าหนึ่ง พี่ยังคงทำเหมือนกับการบวกนะคะก็คือว่า เราจะตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน ส่วนตำแหน่งก็ไล่ไปตามนั้นค่ะตำแหน่งหนึ่งก็ตรงกับตำแหน่งหนึ่งทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะก็ตรงกับทศนิยมตำแหน่งที่สองนะจะเห็นว่าทศนิยมตำแหน่งที่สามมันไม่มีใช่ไหมคะเราก็ใส่ศูนย์ลงไปค่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็เริ่มทำการลบเลยค่ะเด็กจะผิดที่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ บางคนใส่ฟืดเป็นหนึ่งเลยไม่จริงนะศูนย์ลบหนึ่งเราก็รู้ใช่ไหมตั้งแต่เด็กว่ามันไม่ใช่หนึ่งใช่ป่ะมันจะต้องมีการขอยืมนะคะ สิบนะคะกลายเป็นสิบนะสิบลบหนึ่งเหลือเก้าถูกป่ะสี่โดนเขายืมไปหนึ่งเหลือสาม แล้วก็ลบเก้าไม่ได้นะคะยืมข้างหน้ามากลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าก็ได้สี่นะคะหก โดนเขายืมไปหนึ่งเหลือห้านะคะห้าลบสามก็เหลือสองเนาะแล้วก็เก้าลบสามนะคะก็เหลือหกอย่าลืมใส่จุดทศนิยมตรงตำแหน่งที่เป็นจุดทศนิยมด้วยนะ คำตอบก็คือ หกจุดสองสี่เก้า นะคะแบบนี้อย่าผิดในจุดที่พี่บอกนะคะเพราะมันเป็นจุดที่เด็กๆชอบเผลอเลยจริงๆมาที่โจทย์ข้อสองค่ะ แปดจุดห้าสองหก ตั้งเลย ลบด้วย หนึ่งจุดหกศูนย์สาม อย่าลืมตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำการลบเลยค่ะตำแหน่งทุกตำแหน่งตรงกันเรียบร้อยแล้วเนาะหกลบสามนะคะ เหลือสาม สองลบศูนย์เหลือสอง ห้าลบหกไม่ได้ยืมมากลายเป็นสิบห้านะ สิบห้าลบหกนะคะก็จะได้เก้า เจอจุดใส่จุด แปดโดนยืมไปหนึ่งนะคะเหลือเจ็ดและเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนะคะคำตอบก็คือ หกจุด เก้าสองสาม จะเห็นว่าจุดตายมีอยู่สองจุดค่ะ คือ หนึ่ง ตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน สอง ถ้ามีตำแหน่งว่างอย่าลืมใส่ศูนย์เข้าไป แล้วก็ลบตามกระบวนการลบที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมต้นเลยค่ะ อย่าลืมนะ แบบโจทย์ข้อแรกอะศูนย์ลบสามไม่ได้ มันต้องขอยืมมาก่อนนะคะ แบบนั้นเด็กจะชอบลืม เอาละ มาถึงโจทย์จริงๆของวันนี้กันค่ะ ก็คือจริงๆพี่จะให้น้องทำนั่นแหละ ข้อหนึ่งบอกว่า สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบหกจุดแปดสี่เจ็ด สลับที่กันไม่ได้นะ จะเอา ยี่สิบหกจุดแปดสี่เจ็ด มาตั้งแล้วลบด้วย สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ไม่ได้นะคะ ต้องทำตามนี้ จุดทศนิยมตรงกันเรียบร้อย มีตำแหน่งโบใส่ศูนย์ซะ แล้วก็ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ใช่ไหม ยืมมาค่ะ กลายเป็นสิบ สิบลบเจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นสามนะ เจ็ดโดนเขายืมไปแล้วเหลือหก หกลบสี่นะคะ ก็เหลือสอง อ่า เก้าไม่ได้โดนยืมไปนะคะ พี่ขีดผิด เก้าลบแปดนะคะ ก็เหลือหนึ่งนะ แล้วก็ใส่จุดทศนิยมด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เอาห้าลบหกเนาะ ห้าก็ลบหกไม่ได้ยืมมากลายเป็นสิบห้านะคะ สามโดนยืมไปแล้วเหลือสองเนาะ เอาสิบห้าลบหกนะคะ ก็ได้เก้า สองลบสองก็เหลือศูนย์ จริงๆจะไม่เขียนศูนย์ก็ได้นะ จะเขียนแบบเป็น เก้าจุดหนึ่งสองสาม เลยก็ได้ และไอ้ เก้าจุดหนึ่งสองสาม เนี่ยก็เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งสองสามศูนย์ ศูนย์กี่ตัวก็ได้นะคะ แบบนี้ด้วย มาถึงโจทย์ข้อสองค่ะ เขาบอกว่า สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบหกจุดเจ็ดแปดเก้า จุดทศนิยมตรงกันนะคะ มีตำแหน่งว่างใส่ศูนย์ จากนั้นก็เริ่มทำการลบเลยค่ะ ตรงนี้ลบไม่ได้เนอะยืมมากลายเป็นสิบนะคะ สิบลบเก้าได้หนึ่ง ตรงนี้โดนยืมไปหนึ่งเหลือแค่หกนะ หกลบแปดไม่ได้ ยืมมาค่ะ กลายเป็นสิบหก สิบหกลบแปดได้แปดนะคะ เก้าตัวนี้โดนยืมไปหนึ่งเหลือแปด แปดลบเจ็ดนะคะ ก็เหลือหนึ่ง เจอจุดทศนิยมใส่จุด ห้าลบหกไม่ได้ยืมมากลายเป็นสิบห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสิบห้าลบหกนะคะ เหลือเก้า สามโดนยืมไปแล้วเหลือสอง สองลบสองเหลือศูนย์นะคะ แบบนี้ ต่อ เก้าจุดหนึ่งแปดหนึ่ง คือนอกจากจุดตายที่พี่บอกไปแล้ว มันก็ไม่มีอะไรอีกแล้วค่ะ สำหรับเรื่องการลบทศนิยมง่าย แล้วก็ออกข้อสอบเข้าเยอะด้วย มาถึงโจทย์ข้อสามค่ะ เขาบอก หกสิบ ลบด้วย สามสิบแปดจุดหนึ่งแปดสาม อันนี้อาจจะงงนิดนึง หกสิบ ลบด้วย สามสิบแปดจุดหนึ่งแปดสาม ไอ้หกสิบอะค่ะ มันก็คือ หกสิบจุดศูนย์ นั่นเอง แต่ว่าอันนี้มีทศนิยมต้องสามตำแหน่งถูกปะ ก็เติมไปเลยค่ะ ศูนย์ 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 แบบนี้ อย่างที่บอกค่ะว่า หกสิบ นะคะ ก็เท่ากับ หกสิบจุดศูนย์ เท่ากับ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หกสิบจุดศูนย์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  ไปกี่ตัวก็ได้ก็แล้วแต่เลย อันนี้เราจะใช้แค่สามตำแหน่งพอเนาะ จากนั้นเริ่มทำการลบเลยค่ะ กรุณาอย่าเอาศูนย์ลบสามแล้วได้สามนะคะ ไม่เอา ยืมมาค่ะ กลายเป็นสิบ สิบลบสามเหลือเจ็ดเนาะ ตรงนี้จริงๆต้องยืมข้างหน้ามากลายเป็นสิบ โดนข้างหลังยืมไปเหลือเก้า เก้าลบแปดก็เหลือหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมตรงนี้ยืมข้างหน้ามาเป็นสิบ ข้างหลังยืมไปเหลือเก้า เก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดนะ เจอจุดใส่จุดจ้ะ เหมือนเดิมค่ะ ยืมข้างหน้ามากลายเป็นสิบ ข้างหลังยืมไปเหลือเก้า เก้าลบแปดก็เหลือหนึ่ง ตรงนี้เป็นหกเนาะ โดนยืมไปหนึ่งเหลือห้า ห้าลบสามก็เหลือสอง โจทย์อย่างนี้เออค่อยเข้าเขาการสอบเข้าหน่อย คำตอบก็คือยี่สิบเอ็ดนะคะ จุดแปดหนึ่งเจ็ดเนาะ มาถึงโจทย์ข้อสี่ค่ะ เขาบอกว่า หกจุดห้าศูนย์เก้า นะคะ ลบด้วย สามจุดสามหนึ่งเจ็ด นะ ตั้งจุดทศนิยมตรงกันเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งเต็ม โอเค ลบได้เลย เก้าลบเจ็ดนะคะ ก็เหลือสอง ตรงนี้ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ยืมมานะคะ กลายเป็นสิบ เอาสิบลบหนึ่งนะคะ ได้เก้า ห้าโดนยืมไปหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสามนะคะ เหลือหนึ่ง เจอจุดใส่จุด แล้วก็หกลบสามนะคะ ได้สาม ตอบ สามจุดหนึ่งเก้าสอง นะคะ มาถึงโจทย์ข้อห้าค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่สาม อย่างที่บอกค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ นะ แต่เผอิญว่ามันมีสามตำแหน่ง ใส่ไปให้ครบเลยค่ะ ในสามตำแหน่งใส่ศูนย์ไปให้จบ จากนั้นทำการลบเลยนะ ตัวนี้ยืมข้างหน้ามากลายเป็นสิบนะคะ สิบลบสามเหลือเจ็ด ตรงนี้ยืมข้างหน้ามาเป็นสิบ โดนข้างหลังยืมไปหนึ่งเหลือเก้า เก้าลบสี่เหลือห้านะคะ ตรงนี้ยืมข้างหน้ามากลายเป็นสิบ โดนข้างหลังยืมไปเหลือเก้า เก้าลบศูนย์เหลือเก้าค่ะ แล้วก็ใส่จุดทศนิยมเนาะ ตรงนี้โดนข้างหลังยืมไปนะคะ จากเก้าก็เหลือแค่แปด แปดลบหนึ่งก็เหลือเจ็ดค่ะ ตรงนี้ไม่โดนยืมเนาะ เอาเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวลบชักลงมาก็เหลือหนึ่ง คำตอบคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเจ็ด นะคะ มาที่โจทย์ข้อหกค่ะ สองร้อยสี่สิบ ลบด้วย เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก นะคะ ตรงนี้ก็เติมจุดทศนิยมไปสองจุด ให้มันพอกับข้างล่างพอดีเนาะ อ่ะ ลบ เอาสิบนะคะ ลบหกเหลือสี่ค่ะ ตรงนี้โดนยืมไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือแค่เก้า เก้าลบห้าก็เหลือสี่นะ เจอจุดใส่จุดจ้า ตรงนี้ก็เป็นสิบนะคะ โดนยืมไปเหลือเก้า เก้าลบเจ็ดเหลือสอง สี่โดนยืมไปเหลือสาม แต่ว่าลบเก้าไม่ได้ยืมข้างหน้ามาเป็นสิบสามนะคะ เอาสิบสามลบเก้าก็จะได้สี่เนาะ ตรงนี้โดนยืมไปเหลือหนึ่งนะคะ ไม่มีตัวลบชักลงมาก็เป็นหนึ่ง คำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ จุดสี่สี่นะ มาถึงโจทย์ข้อเจ็ดค่ะ มันคือ สิบสี่ จุดสองสามสี่ นะคะ ลบด้วย เก้าจุดห้าสี่สอง ทศนิยมตรงแล้ว ตำแหน่งเต็มแล้ว ลบได้เลยค่ะ สี่ลบสองนะคะ เหลือสอง สามลบสี่ไม่ได้ยืมมากลายเป็นสิบสามนะ สิบสามลบสี่นะคะ ก็จะได้เก้า สองตรงนี้โดนยืมไปหนึ่งนะคะ เหลือหนึ่ง หนึ่งลบห้าไม่ได้ยืมมากลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบห้าได้หกเนาะ เจอจุดใส่จุดค่ะ สี่โดนยืมไปเหลือสาม สามลบเก้าไม่ได้ยืมข้างหน้ามาเป็นสิบสาม เอาสิบสามลบเก้าได้สี่นะคะ หนึ่งตรงนี้เดินยืมไปเหลือศูนย์ คำตอบก็กลายเป็น สี่จุดหกเก้าสอง นะ มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ คือ ห้าสิบหก ลบด้วย สามจุดเก้าเก้าเก้า เอา ห้าสิบหก ตั้งนะคะ ลบด้วย สามจุดเก้าเก้าเก้า ตรงนี้ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ให้ครบสามตำแหน่ง แล้วจัดการทำการลบเลยค่ะ สิบลบเก้านะคะ ได้หนึ่ง ตรงนี้ยืมข้างหน้ามาเป็นสิบ แต่ข้างหลังยืมไปแล้วเหลือแค่เก้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ ตรงนี้ยืมมานะคะ จากข้างหน้ากลายเป็นสิบ ข้างหลังยืมไปเหลือแค่เก้า เก้าลบเก้าก็เป็นศูนย์นะ เจอจุดใส่จุดค่ะ หกโดนยืมไปเหลือห้า ห้าลบสามเหลือสองนะ ห้าตัวแรกไม่มีตัวลบนะคะ ชักลงมาเลย คำตอบก็คือ ห้าสิบสองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาเรื่องของการลบทศนิยมในวันนี้นะคะ จุดตายมีอยู่สองจุดค่ะ คือหนึ่ง ตั้งจุดทศนิยมให้ตรง แล้วถ้าเกิดมีตำแหน่งว่างนะคะ ก็อย่าลืมเติมศูนย์ลงไปด้วย ให้ครบทุกตำแหน่งก่อนที่จะทำการลบกัน จุดตายจุดที่สองก็คือว่า อย่าลืมนะว่าอ่ะศูนย์ลบสามอย่างเงี้ย มันต้องขอยืมมาก่อนที่จะลบนะ ไม่ใช่ศูนย์ลบสามได้สามนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็คงจะจบเนื้อหาลงแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็น้องๆทุกคนคะ อย่าลืมมากดเพจกวดวิชากับพี่ควายน้อยของพี่ใน Facebook Fanpage ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube ให้พี่ด้วยก็จะเป็นการดีมากเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ